ให้ วาย ที อ๋อ สวัสดีตอนเย็นแอดชิดสวัสดีครับ เดี๋ยวผมนี่แล้วเดี๋ยวผมจะสอบถามทางพี่อ้อมให้นะครับ ว่ากำหนดการยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะบอกในไลฟ์สดช่องโคตรดีนะครับผม เดี๋ยวจะถามพี่อ้อมที่เป็นคนที่ชวนไปนะครับ ว่ากำหนดการเขายังไงนะครับผมเดี๋ยวจะบอกพี่อยู่สุรินทร์นะอำเภออะไร เอ่ออำเภอศรีขอรภูมิครับผมที่จะไปลึกมากนะเนี่ยลึกครับผมลึกลึก พร้อมแล้วจ้าแอดชิดโอเคลึกมากลึกครับผมลึกมากครับผม
โอ้มือ ตอนนี้ล้วงเข้าไปประมาณสามเมตรกว่าแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะสามเมตรกว่าแล้วแหละ
เออ
ตามมาแล้ว
ไปน้ำบอเลย
จัก
สิไปเลยนี่
แล้วที่เมืองบ้านอยู่
โอเค
เมื่อหาผู้สาว
บื้อยังก่อนอีกเที่ยวนึง
เว้าเล่นแม่นบ่แม่นบ่แม่น
อีกเที่ยวนึง
บ่แม่น
กลับมาไหมแอดชิดกลับมาครับเดี๋ยวมีร้องไห้ตามแอดชิดมาสั่นนะฮะ
ให้
กลับมาไหมกลับดิครับผมทำไมจะไม่กลับ
ฮอดดินตามมาแล้ว
เดี๋ยวบอกลุงกัน ลุงครับ เดี๋ยวผมไปสุรินทร์ก่อนนะครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอ่อเดินทางปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วรีบกลับมาครับผม เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ไปสองสองวัน
สองวันสองวัน
<laughs> ครับผม
ต่อไปเปล่ามา
เอ่อไปทำลายชิด ไป ติดตั้งเครื่องเล่นสนามเด็กนะครับผมก็เป็นโครงการของคณะครู อ่า ของคณะครูเอ้ยคณะอาจารย์และนักศึกษาครับ จาก กรุงเทพ เขาจะร่วมกับบริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งนะครับจะบริจาคเครื่องเล่นสนามเด็กให้น้องๆที่สุรินทร์นะครับ เข้ากดไลค์ไปก่อนขับรถดีๆน้องวสนะ <laughs> bye bye darling เดี๋ยวฮะในโล่งอยู่ไหม ฝ้าไปใส่สิถามป้าป้าอยู่ไสอ่ะ สิบอกป้าป้าอยู่ไส พี่เจป้าไปไหนพี่เจ ป้าไปไหน หลังบ้านเหรอ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยค่ะแอดชิดจะมีใครบ่นให้ฟังเนาะก็ติดตามได้ครับช่องโคตรดีนะครับเดินทางคืนนี้
ว่าจะเอาสคริปต์นะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ คลิปสั่งย้ายด่วน
โอ้โดนคำสั่งย้ายด่วนนะฮะนะ
กลับ เอาไหม แป๊บเดียวสองนาที
เอาก็แล้วแต่ครับผม ป้าอยู่ไหนเนี่ยป้าอยู่ไหนเนี่ยจะลาบอกบอกเวลาป้าก่อนนึงครับแม่
อ๋อป้าแตนเหรอ
อ่ะ
เขาไปตรงนู้นนะ
ก็อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ อยู่แต่ลุง
เจ้าจะไปอีหลีบ่จิต
ไปลี
อ๋อเราเราเราจะบอกเขาใช่ไหมว่าไปไหนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่จะบอกป้า
จิต เจ้าจะไปอีหลีบ่
ครับ ไปแล้วถือคำสั่งใหญ่ด่วน
ลงนะแม่ คอยสิไล่
ดีใจน้ำเด้อ
ผม ฮะ
ไปซ้าย
ดีใจน้ำเด้อ
เขาเจ้าเขาเจ้าสั่งใหญ่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงออกจากบ้านกกอกไหมแม่
เมื่อ มันเป็นอย่าง
จักผมกับบ่รู้ผมกับบ่รู้คือกันเขาเจ้าให้ผมใหญ่
ให้ให้ ให้ให้
ให้ไปออกจากกเอ่อกกอกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่แม่ซอยผมนะ
พอปานทหารเทเนาะโอ้ย
แม่ซอยผมนะ
ฮะ
ซอยไอซิดแน่
คนไปตากแดดหน้าดำสบ
เอาดาดำแม่
อ้าวเจ้าบ่ได้ใช้สบู่
แม่เอาเอาสบู่ไหมนะ
หมดเลย
เบิดแล้วบอท่านเบิดแหละ
หมดแล้วบ่
กอดกอดเอาแม่มาก่อน
บ่ได้หูเรื่องนี่ไปใช้
เอาถึกสั่งง่ายเนาะรีบกลับมาได้แอดมันมานี่ บอก เอฟซี
เฮ้ย
อยู่นี่
ชมพ่อเจ้าเงาง้อยเนาะบ่มาใกล้แม่เลยมื้อนี้เนาะโอ
ครับเดินทางปลอดภัยเด้อประสันมา
บ่าวซิด้ทำยอดตกบ่
ย
ถูกสั่งย้ายเลย
เพราะว่าปากแปร เลยโดนย้ายครับผมโดนย้าย
ปาก
บ่าวชิด
นะครับผม
แปะ
ประกาศ
แอดชิดพูดเหมือน
ประกาศสั่งย้ายด่วนถึงกับรอป้าแตน
เหมือนมากๆเลยประสันนะ
เมื่อนี้ยัง
ก็เหมือนกระถึกย้ายกระถึกสร้างย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับเบาไปประสันนะ
รอป้าแตนก่อนมาวะ ก่อนป้าแตนจะมาไหม
ป้าแตนไปสั่งของกับช่างอ๋ออ้าวไปแล้วเออ
อ้าวยาวเลย อีก
ยาว
ยาวเลย
นานทั้งนั้นอ่ะไม่ทัน
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไป
เอางี้ก็ก็บอกยายจำลองก็ตัวแทนผู้ใหญ่
ทำไม
แม่
คนหนึ่งละ นะ
ลูกชายไปแล้วเด้อ
หมอเฮ้อเฮ้อคอยบ่ฮู้เรื่องนี่คอยก็บ่รับรู้
ลูกชายไปแล้วเด้อ
ด้นสดเลยนะเว้ย
ก่อนก่อนสิไปสิมาหนูฮู้อยู่ว่า
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับแอดแดกเดอร์คนเดิมนะคะวันนี้แอดมีข่าว
ย้าย ย้ายเรื่องหยัง
บ่บอก
ใหญ่มาแจ้งด่วนค่ะบ่าวชิดถูกสั่งให้ออกจาก
คณะลุงพลน่ะไปบอกเลย
ไปบอกเพิ่นแล้ว
กกอกภายใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ลุงพลอยู่
ก็บอกเพิ่นไปแล้ว
ตอนนี้บ่าวชิดกำลังล่ำลา
อย่าบอกใคร
ล่ำลาแม่
ยายจำลองสู้ๆจ้ะ
ป้าจำลองอยู่นะคะ
ไปแล้วได้นี่แม่
ความความจริง แล้วจะรอป้าแตน
ลูกสิไปยังไง
อ่าความจริงจะจะ รอป้าแตนด้วยนะจะรอลาป้าแตนด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยวลูกจะไปบ่มา
จะ
คะ
ก่อนแน่จ้ะ
รอป้าแตนตอนนี้ขับรถไป
เอาจะไป
ไปใช้เมื่อบ่
ทำธุระ
ไปสุรินทร์
ครับ
ถึกง่ายเหรอ
ไปชุรินทร์กลับมาอยู่บ่
อ่ะถามบ่าวชิดดีกว่าว่ายังไง
บ้าบอก
บ่าวชิดเคลียร์ด้วยครับ
มากอกได้นี่
ครับผม
บ่าวชิดเคลียร์แล้วก็บอกยายจำลองมาเลยว่าเหตุใดถึงจะต้องรีบกลับด่วนถูกสั่งย้ายด่วนเพราะอะไรครับ
โดนโดนย้ายด่วนครับผมไม่รู้เหมือนกันข้อหาอะไรนะครับผม
ฮะ
โดนย้ายด่วนแล้วดูแม่แม่แม่โดนไปสุรินทร์นะแม่ไปทั้งสองปีนะแม่นะเหมือนกับติดท
สองปี
โหเหมือนยอดรักจะพา
หารเลยนะแม่นะ เออ
จะไปสอง
เหมือน
ปีมากไปหรือเปล่า
เหมือนติดทหารเลยครับผมโดนคำสั่งย้ายด่วนนะครับเมื่อกี้ตอนประชุมตอนบ่ายสองเขาก็เลย
ตอนประชุมนะ
เออประชุม
ตอนประชุมบ่ายสองนะคะ ประชุมที่สวนยางบ่ายสองนะคะบ่าวซิดโดนสั่งย้ายด่วนนะคะ
อ่าประชุมที่สวนยางบ่ายสองนะครับ
อือหือจะไม่ไม่บอกเป้เหรอ
จะไม่ได้ยินครับผม
อืม
พรุ่งนี้เป้มาก็ร้องไห้
อ่า ต้องเดินทางไปประจำการที่สุรินทร์สองปีครับเหมือนติดทหารเลยครับผม
สองปีนะฮะ
แต่ที่จริงแล้วติดคุก
อีหลีบอบอแมนเมียสุรินตามบอเขาสิคลอดลูกแล้วบอ
สลิด สลิดเนาะแอดชิดภาษาสองปีเหมือนสองวันนะสันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเนาะเมมมาหายายว่า
สรุป สองปีหรือสองวันเคลียร์
เดี๋ยวนี้ เช็ด
สองวันครับผม
สองวันสรุปก็
โอเค
นี่
คือเมียที่สุรินทร์น่ะกำลังจะคลอดลูกที่โรงพยาบาล
ไป หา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 
มีคนโทรมาว่า
ต้องไปรับขวัญลูกแม่นบอ
เฮ้ยบายหามาให้ก่อน
เนี่ยมีคนอันเมมมาหายายว่า อ่าคนชื่ออหย่างเนาะชื่อนิ้งบอกไปถ่าอยู่แล้วเด้อวะ
อ่า
ไปถ่ายอย่าง
อะ
ไปท่าไป
จัก
นิ้งนิ้งไปทาและบอจ้า
ท่าอยู่ที่โน่น
นิ้งบอก
ให้ให้
อ๋อ
ไปถ่ายอยู่สุรินทร์วะ
โดนย้ายจริงๆเฮ้อสาธุแน่นัตตีสิได้หายน้ำแน่
ไปท่าบาวซิดอยู่แล้วบอ
ไปท่าบ่าวซิดอยู่สุรินทร์
นัตตี ครับผมอันนี้เอาจริงๆนะครับผม
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
เป็นโครงการของทางอาจารย์และนักศึกษาของจากทางกรุงเทพนะครับ
โอ้ยกูจะว่าอีหลีเนาะ
อืม
ของมหาวิทยาลัยหนึ่งครับผม
ค่ะ
เขาร่วมกับบริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งนะครับ
อืม
อ่ามอบเครื่องเล่นสนามเด็กให้กับโรงเรียนหนองทม
อืม อืม
ตำบลแตน
อืม
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม ครับ
ก็จะทำสนามเด็กเล่นคล้ายๆตรงนี้
คล้ายๆกับกกตูมครับก็คือมอบเครื่องใหม่แล้วก็ซ่อมแซมเครื่องเก่าให้ทางโรงเรียนครับผม
โอ้ยสาธุ
ครับผมชิดก็เลยต้องไปเตรียมการครับ
สา ครับผม
วันส่งมอบจริงๆคือวันที่สิบเก้าเวลาบ่ายโมงครับผมแต่ว่าชิดต้องเดินทางไปก่อนเพื่อเตรียมแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องเครื่องเล่นที่ชำรุดแล้วก็ทำสีทำอะไรให้ใหม่ครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูเหมือนเดิมครับช่องไอกาอิเหมือนเดิมนะครับผม
นี่
<laughs> ไม่ได้ไปไหนนานครับผมก็คือไปทำงานไม่ยังเมีย
ว่า
<laughs> เจ้านี่ก็ได้
ว่า
จบคลิปเร็ว
สองปีหรือสองวันสองวันครับ
นี่หน้าปก
ก็
อยู่แถว
มาหน้าปก
สรุปว่า
ไหนเนาะของสุรินทร์
มาหน้าปกก่อน
มาหน้าปกมาหน้าปก
อ่า สรุปว่าบ่าวชิดนะคะ
เบิ้งแม่ข่อยเบิ้งแม่ข่อย
ไปแค่สองวันเท่านั้นนะคะ ก็รู้สึก
โอ้ยหนอง
รู้สึกเสียใจเนาะ รู้สึกเสียใจ
ครับ เสียใจเอาดีๆเอาจากความจริง
<laughs> รู้สึกเสียใจที่เจ้าไปน้อยแท้ไปแค่สองวัน
โอ โอเค
อ้าวโธ่นึกว่าจะได้เงียบหู
เออ โอ้
อุ้
ย
ยกลับมาหนวกหูเหมือนเดิม
อยู่ในนี่
อย่างน้อยบ่าวชิดก็ไปทำความดีให้กับ
แล้วกลับมาหน่อย
ใช่ค่ะ
สังคมอีกแล้ว
ครับผมเป็นจิตอาสาครับผม
โอ้ยเอ้า ยกมือ
เป็นจิตอาสานะครับ
ครับผมชิดจะไปเป็นจิตอาสาครับ
อนุโมทนาสา ธุ
ยกมือขึ้นบาย
สาธุ
ค่
บายแหล
ใครสนใจ
ะ
ะ
ก็ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านหนองทมครับผมอำเภอศรีขอรภูมินะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ไปส่งมอบความสุขให้น้องๆครับเดี๋ยวผมจะจะพาไปทาสี
บ้านน้องทม สุรินทร์น้ำกินสุรา
<laughs> ทาสีเครื่องเครื่องเล่นของน้องๆ <coughs> ที่มันเก่าๆแล้วก็เราก็ซ่อมบำรุงให้ครับ
โอเคก็ขอบคุณบริษัท
โฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งครับผม
ทัวร์ฟานเซนไดด้วยนะครับ
ครับผมผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องออกกำลังกายนะครับใครสนใจคือศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สาม สอง แปดนะครับผม จันทร์ถึงเสาร์ในเวลาทำการนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากบ่าวชิดด้วยนะครับเคลียร์แล้วนะครับเคลียร์ดราม่าเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
ยายจำลอง กอดอาชิตครับผมดีใจสันว่าเดินทางปลอดภัยนะคะครับผมเดี๋ยวก็เดินทาง
ไม่หายไปไหนก็สองวันติดตามบริษัทนะครับ
เดี๋ยวก็จะไปเดินทางนะครับคงไม่รอป้าแล้วครับผม
งานต่อไปจากช่องไหนเดิมครับ
อ่ะแล้วล่ะบอกลุงแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันจะมืด
บอกลุงแล้วบอก
มืดได้ไงขับรถเป็นสองร้อยผู้
บอกแล้วบอกลุงแล้ว โอ้ยมันสิมืดแม่กะสิไปหาหมองพักหมองเศร้าอีกแล้วเนาะ
เอามาแม่น
กะสิหาผู้สาวมานอนกอดอีกอู้เจ้าก็เลย
ว่าลูกเขาลูกชายคอยบ่ได้เจ้าชู้เด้อ
แต่เหมือนมีเนื้อคู่หลายคนครับ
อืม
เห็นบ่นี่เห็นบ่แม่ข่อย แม่เอาสบู่มาให้ลูกใส่ก่อนนะ
อ่าใช่
เมื่อนี่ตากแดดหนาดำเฮ็ดเวียกตากแดดไม่ได้
ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะยกให้
โอ้ยเห็นว่าแม่น่ารักเห็นบ่นี่อุ้ยบางลูกไส้สิไปแม่ยกสบู่ให้ น่ารักอีหลีไปด้วยกันจ้าครับผมไปด้วยกันนะครับผม
ยายจำลองให้โหลเลยเหรอ
เดี๋ยววันนี้เดินทางก็จะไลฟ์ช่องโคตรดีนะครับผม
โอ้ให้ ให้โหลนึงเลย
เป็นช่องไอกะปิเดิมนะครับเปลี่ยนชื่อเฉยๆครับผมเป็นช่องโคตรดีนะครับผม อุ้ยแม่ให้สบู่ด้วยก้อนหนึ่ง
ให้จริงๆ
น่าจะได้ขาวๆนะครับกับสบู่วัดด่านะครับอย่าลืมนะครับก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับสองก้อนสามร้อยห้าสิบนะครับฟรีค่าส่งนะครับผมโอเคถ้าสั่งก้อนเดียวค่าส่งห้าสิบบาท
ยังขายอยู่ไหมครับป้าจำลองยังขายอยู่ไหม
ขายตลอดเวลา
ขายตลอดนะครับผมใครสนใจก็เบอร์ติดต่อคือ เอียงบุ <laughs>
โอ้ย
เดินทางปลอดภัยจ้ะหาห้องเพื่อข่อยน้ำเด้อ
เบอร์เบอร์ติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวยายก็จะไลฟ์ทุกวันนะ
โอเคเพี้ยน เดินทางปลอดภัยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเดินทางนะครับช่องโคตรดีนะครับใครจะตามชิดไปก็ไปที่ช่องโชคดีนะครับ
อียังคือว่าช่องโคดีเปลี่ยนใหม่แล้วบอก
ช่อง จากช่องไอกะปิเป็นช่องโคตรดีครับ
บ่าวชิดเคลียร์ดราม่าถูก
โอ้โห
ศรีขอรภูมิ
ด่วน ด่วนแค่นี้พอ
อ่าให้บ้านน้องไส้น้องสะใภ้น้องไส้เป็นเจ้าตำรวจ
อย่าเกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่าประจำสถานีศรีขอรภูมิตอนนี้ย้ายไปอยู่อีหยังนอกบัดนี้ อ่า ศรีนรงค์วสันว่าเดินทางปลอดภัยนะแอดชิดครับผม
อียัง โอ้เจ้านี่ก็ได้
ป้ารองหน้าขาวครับผมเหงาเลยนกขุนทองบินแล้วสันว่ายายยายน่ารักครับผมจะชิดไปสุรินทร์อย่าไปรักช้าง
อ่า
อ่ะครับผมนกขุนทองไม่อยู่กกอกเหงาแน่ ก็ติดตามชิดได้นะครับช่องโคตรดีเอ้ยช่องไอกะอีเหมือนเดิมนะครับผมแต่คืนนี้จะไลฟ์เดินทางก็คือช่องโคตรดีครับผม
โอ้ช่องโคตรดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาได้มา อ่ามาไปด้วยกันมาทันวะ อ่าเมื่อคืนมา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 ดาม ยอดหกพันเลยคืนนี้ลุ้นลุ้นมาดามมาสันวะ เดินทางปลอดภัยนะเจ้าอันละ
เจ้าหูจักบอกไป เออ
อ่าทีมช่างก็ไลฟ์จะไปกับทีมช่างขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อวสันวะเอาบัตรสิวา
อืม
บัตรสิวาบัตรสิวา แอดชิดสู้ๆจากสปปครับผมกสิล่ำเอียงพวกดอก น่ารักจังยายกอดด้วยใช่ครับแม่แม่เขาน่ารักงี้นะครับผมผมก็กวนแม่ทั้งวันนะ โดนย้าย
โดนยายเดียวก็มาหาแม่เหมือนเดิมไปไม่พ้นดอกอืม
ไม่รู้ คำสั่งด่วน ออกจากกกอกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้ฟรีเสียงดังเชียวครับผมวัดดะนะครับสบู่วัดดะใช้แล้วหน้าขาวนะครับผม
หอมไหม หอมไหม
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับลองดูนะครับหอม
เดี๋ยวเจ้าก็จะมีครีมกันแดดมากำลังทำอยู่
<laughs> เสียงดังแล้วครับผม แอดไปแล้วพรุ่งนี้กกอกก็เหงาสิก็ก็ไม่เหงาหรอกครับผมแต่จะเงียบ เพราะว่าพรุ่งนี้ยูทูบเบอร์ก็จะอยู่น้อยนะครับมีพี่อ๋อรัชนีแล้วก็ส้มแบ้นะครับจะตามไป
เพราะว่าลุงไปไป
แดกเดอร์ไปด้วยเปล่า
ไปไส
ไปกรุงเทพอะ
บ่จ้า
ไปกี่วันชิดหาให้เจอครับผม คอยกับยูสุรินทร์เด้อบาวชิดครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมที่สุรินทร์ไปกี่วันครับไปสองวันครับผมคำสั่งด่วนพ่อรักรถเข็นวัดวสันวา
โอ้โห
ชิดหาไม่เจอช่องอะไรช่องโคตรดีนะครับของช่องโคตรดีหรือช่องกับไอกะปิเดิมนั่นแหละครับแต่เปลี่ยนชื่อเป็นโคตรดีนะครับผม ย้ายเพราะ คดีเอ่อติดคดีใช่เปล่าครับ
มากค่ะ
<laughs> หาช่องไม่เจอโคตรดีนะครับโคตรดีนะ
นี่หมอหนุ่มนะเอาไว้ทำไมให้เขาหักมั่งกระดูกอ่ะ
ชิดครับ ว่างไหน อ่าลักไก่ไม่เข้าเป้าเลยโดนย้ายหรือชิดครับประมาณนั้นครับ โคตรดีนะครับโคตระดีครับผมพิมพ์เข้าไปก็จะเจอนะครับผม หรือไม่ถ้าหาไม่เจอเข้าไปที่หน้าช่องของ
เดี๋ยวไปทำงานดีกว่า
อ่าไอกาอิได้ครับจะเจอครับจะเจอทุกช่องเลยอยู่ตรงนั้นช่องผมก็เจอ
งานไม่ได้ทำไปอยู่กับพิษหมด
เดินทางปลอดภัยเด้อว่าชิดพี่สิบ ไปนั่ม ช่องใดดีนอว่าสันว่า เออเอาดีๆเด้อพี่